สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่บล็อกการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปแล้วก็ชวนคุยของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคในตอนที่ 206 ชื่อตอนว่าความคาดหวัง เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหาของตัวละครที่หลายๆคนชอบฮิโอริโยนั่นเองและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้ส่วนเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกแค่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วและบลูล็อคฉบับลิขสิทธิ์ณตอนนี้ก็ออกมา 20 เล่มแล้วเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันมาอ่านได้มีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนแล้วก็แบบอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจนะครับแต่ตอนก็จะตามตอนปัจจุบันในคลิปนี้เยอะหน่อยเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วเราจะได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจต่อเส้นทางการเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกของผู้เล่นจากโปรเจกต์บลูล็อคอิซางิที่ตัดสินใจอย่างแน่นอนว่าจะอยู่รอดให้ได้ในวงการในฐานะศูนย์หน้ามืออาชีพยูกิมิยะที่ปฏิเสธโอกาสในการรักษาตาของตนเองเพราะต้องการจะพิสูจน์คุณค่าที่แท้จริงของตนเองให้สุดทางก่อนและเหล่าผู้เล่นตัวสำรองที่ไม่ว่าจะเป็นไลจิอิงาราชิฮิโอริที่ต่างคนต่างก็มุ่งมั่นพยายามเพื่อที่จะให้ได้ลงสนามในการแข่งขันครั้งหน้าและเรื่องราวของตอนที่ 206 ก็เปิดฉากขึ้นฮิโอริโยเกิดในครอบครัวของนักกีฬาพ่อเป็นนักกีฬายูโดที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขัน All Japan Judo ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์ที่จะจัดขึ้นทุกปีส่วนแม่เป็นนักกีฬากระโดดสูงอันดับที่ 2 ของประเทศญี่ปุ่นด้วยความขมขื่นของทั้งสองคนที่ต้องจบอาชีพนักกีฬาของตนเองด้วยการเป็นอันดับที่ 2 ไม่เคยได้สัมผัสถึงการเป็นที่ 1 ทำให้พ่อแม่ของฮิโอริได้ทำการตั้งเป้าหมายใหม่ด้วยการให้กำเนิดเด็กชาย1คนเพื่อที่จะทำให้เด็กชายคนนั้นได้กลายเป็นแชมเปี้ยนและนั่นก็คือโชคชะตาของฉันฮิโอริโยฉันเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นมีพ่อและแม่ที่คอยเอาใจใส่ฉันตลอดเวลามีแม่ที่คอยเอาใจใส่เรื่องอาหารการกินโภชนาการต่างๆที่จำเป็นเพื่อที่จะให้ฉันได้มีร่างกายที่แข็งแรงส่วนพ่อก็จะคอยพูดให้กำลังใจฉันอยู่เสมอและคอยให้ความรู้เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลในช่วงเวลาที่ว่างทั้งสองคนต่างรักและต้องการให้ฉันได้กลายเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งในกีฬาที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในโลกกีฬาฟุตบอลพวกเขาสนับสนุนให้ฉันได้รับการฝึกฝนที่เข้มข้นรวมถึงการฝึกพิเศษต่างๆและในทุกๆครั้งพวกเขาก็มักจะมาคอยเชียร์ฉันอยู่ที่ข้างสนามเสมอทั้งสองคนดูภาคภูมิใจมากเวลาที่ฉันกำลังเล่นฟุตบอลอยู่และอนาคตจะได้กลายเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งแต่เอาจริงๆนะในความคิดของฉันแล้วฉันอยากที่จะออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆมากกว่าที่จะต้องมานั่งซ้อมและเตะฟุตบอลแบบนี้ซะอีกแต่ทุกครั้งที่ฉันเล่นบอลฉันก็สัมผัสได้ว่าทั้งสองคนดูมีความสุขมากๆนั่นก็เลยทำให้ฉันยังคงเล่นฟุตบอลต่อไป เรื่องการได้ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเรื่องนั้นไม่สำคัญเท่ากับความสุขของพ่อแม่ฉันคิดมาตลอดการที่ทั้งสองคนต่างทุ่มเทเพื่อฉันมากมายขนาดนี้เป็นเพราะว่าทั้งสองคนรักฉัน จนในวันหนึ่งความคิดทั้งหมดนั้นของฉันก็เปลี่ยนไป มันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่ฉันตื่นขึ้นมาในตอนดึกพอได้ยินเสียงของพ่อและแม่กำลังพูดคุยอะไรกันอยู่พอฉันตามเสียงไปก็พบว่าทั้งสองคนกำลังทะเลาะโต้เถียงอะไรบางอย่าง นี่เป็นภาพที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะปกติแล้วมักจะเห็นพ่อและแม่รักกันฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ค่าตัวเลขที่โยมียังไม่สูงพอที่จะกลายเป็นนักฟุตบอลระดับสูงได้นี่มันงานของเธอไม่ใช่เหรอที่จะต้องดูแลเรื่องอาหารโภชนาการให้กับเขาน่ะพ่อของฮิโอริยืนตะคอกใส่ผู้เป็นแม่ที่กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะอาหารแม่ของฮิโอริก็ตอบกลับไปด้วยความหงุดหงิดว่าที่คุณพูดออกมาอย่างนี้คุณกำลังจะบอกว่าฉันเป็นคนผิดอย่างนั้นน่ะเหรอฉันว่าเป็นเพราะแบบฝึกทดสอบของคุณต่างหากที่มีปัญหาน่ะพ่อของฮิโอริพอได้ฟังว่าเป็นความผิดของตนเองก็ตะคอกกลับไปถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็โยจะไม่สามารถเป็นนักเตะระดับมืออาชีพได้เลยแล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆใครจะรับผิดชอบนางโง่เอ้ยแม่ของฮิโอริก็เลยขึ้นเสียงกลับไปเดี๋ยวก่อนนะถ้าคุณพูดแบบนี้แล้วฉันจะเลือกแต่งงานกับคุณไปทำไมนี่เป็นสิ่งที่เราตกลงกันไว้แต่แรกไม่ใช่เหรอว่าเราจะทำให้โยเป็นเบอร์หนึ่งเพื่อที่จะได้เติมเต็มความฝันของพวกเราทั้งสอง ถ้าหากโยไม่สามารถเป็นอันดับหนึ่งได้แล้วแล้วก็แล้วเราสองคนจะอยู่ด้วยกันไปทำไมถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็พวกเราหย่ากันซะจะดีกว่าการได้ยินพ่อแม่บอกว่าจะหย่ากันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเด็กคนหนึ่งฮิโอริที่ได้ยินถึงกับผงะจนเสียหลักตกบันไดอย่างรุนแรงพ่อแม่ของฮิโอริที่ได้ยินต่างก็รีบวิ่งออกมาดูแล้วก็พบว่าลูกชายของตนเองนั้นกำลังนั่งอยู่โดยที่บริเวณข้อเท้าเต็มไปด้วยเลือดที่ดูแล้วน่าจะเป็นเพราะกระดูกหักจนทิ่มออกมาข้างนอก ฮิโอริในเวลานี้กลับไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของตนเองเลยแม้แต่น้อยเขากลับเป็นห่วงว่าการที่พ่อและแม่กำลังจะหย่ากันเป็นเพราะความผิดของตัวเขาเองทั้งสองคนที่เห็นว่าฮิโอริบาดเจ็บที่ขาก็รีบวิ่งเข้ามาดูอาการด้วยความตกใจต่างคนต่างก็รีบพาฮิโอริไปส่งโรงพยาบาลแต่สิ่งที่ฮิโอริสัมผัสได้ในช่วงเวลานี้ก็คือทั้งสองคนกลับไม่ได้สนใจห่วงความรู้สึกของตัวเขาเองเลยแม้แต่น้อยไม่มีใครสนใจความรู้สึกของเขาเลยที่กำลังกังวลว่าพ่อและแม่กำลังจะหย่ากันเพราะว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ ทั้งสองคนต่างสนใจที่ขาของฮิโอริที่เป็นสิ่งล้ำค่าที่จะสานฝันของทั้งสองคนในการเป็นเบอร์หนึ่งสนใจเพียงแค่พรสวรรค์ที่ฮิโอริมีก็เท่านั้นในเวลานี้ภาพพ่อและแม่ที่อบอุ่นใจดีที่เคยเห็นมาตลอดกลับกลายเป็นปีศาจสองตนที่น่าเกลียดน่ากลัวเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวเต็มไปหมดหลังจากเหตุการณ์นั้นความคิดของฉันที่มีต่อพ่อแม่ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉันยังคงตัดสินใจเล่นฟุตบอลต่อตราบใดที่ฉันยังคงเล่นฟุตบอลอยู่พ่อกับแม่ก็จะอยู่ด้วยกันครอบครัวเราก็จะอยู่กันพร้อมหน้าแล้วถ้าฉันยังคงมุ่งต่อไปแบบนี้เรื่อยๆวันหนึ่งฉันก็คงได้เป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกได้เองนี่คือสิ่งที่ฮิโอริคิดแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ฮิโอริก็รู้สึกคาใจนั่นก็คือแท้ที่จริงแล้วความต้องการของตัวเองคืออะไรกันแน่ ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจ จนในที่สุดฮิโอริก็ปลงตก แล้วคิดว่าในเมื่อโชคชะตาของเขาต้องเกิดมาเพื่อสร้างฝันให้กับพ่อแม่ ก็ใช้ชีวิตไปตามแบบที่พ่อแม่ต้องการแบบนี้นี่แหละ เพราะการใช้ชีวิตแบบนี้ง่ายกว่ามานั่งคิดถึงความต้องการที่แท้จริงของตนเอง จนในวันหนึ่งฮิโอริได้พบกับชายคนหนึ่งในอะคาเดมี่เยาวชนของทีมนัมบะโอซาก้า คนคนนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมเดียวกันกับเขา แต่อายุมากกว่า1ปี คาราสุที่เห็นความสามารถอันยอดเยี่ยมของฮิโอริก็รู้สึกอดทึ่งไม่ได้เข้ามาแนะนำตัวพูดคุยทำความรู้จักกับฮิโอริก่อน นายนี่มันเก่งจนไม่น่าเชื่อเลยนะ ทั้งความสามารถในการควบคุมบอล IQ ในการเล่นฟุตบอล และความสามารถทางด้านร่างกายที่ยอดเยี่ยม เรียกได้ว่านายนี่มันไม่ต่างกับพวกอัจฉริยะเลย นายเนี่ยสามารถเป็นนักเตะชั้นยอดได้เลยนะ เท้าซ้ายของนายมันสุดยอดจริงๆ คาราสุกล่าวชื่นชมออกมาก่อน ส่วนฮิโอริก็กล่าวสวัสดีกลับไป แล้วคาราสุก็พูดต่อไปว่า แต่น่าเสียดายนะที่ passion ของนายที่มีต่อการทำประตู อยู่ในระดับที่ธรรมดามากๆเลย เหมือนกับว่าร่างกายและจิตใจของนาย มันไม่เชื่อมต่อกันเลย ที่จริงแล้วนายน่ะ ไม่ได้รักฟุตบอลจริงๆใช่ไหม คำพูดของคาราสุทำให้ฮิโอริถึงกับอึ้งไปเลยในทันที ไม่คิดว่าจะมีคนมองออก นายพูดถูกแล้วล่ะคาราสุคุง นายนี่มันสุดยอดไปเลย แต่คิดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีคนสังเกตเห็นเรื่องนี้ แต่ไม่คิดว่ามันจะถูกมองออกชัดเจนแบบนี้ ฮิโอริกล่าวชื่นชมกลับไป คาราสุก็ตอบกลับไปว่า ฉันก็เป็นแค่คนที่ชอบวิเคราะห์ไปเรื่อยเท่านั้น ไม่ได้สุดยอดอะไรเลย แต่เพราะแบบนี้แหละ นายถึงยังห่างชั้นกับฉันอยู่ ทั้งๆที่มีทักษะที่เก่งกาจยังไงล่ะ ฮิโอริที่ได้ฟังก็ก้มหน้ายอมรับอย่างตรงไปตรงมา ว่าในตอนนี้ตัวเขาไม่สามารถเอาชนะคาราสุได้จริงๆนั่นแหละ แล้วฮิโอริก็เริ่มระบายความในใจที่อัดอั้นของตัวเองออกมาว่า เพราะอะไรทำไมตัวเขาถึงไม่ได้รักฟุตบอล นายเคยต้องแบกรับความคาดหวังยิ่งใหญ่ของใครในการเล่นฟุตบอลหรือเปล่าคาราสุคุง ฮิโอริถามกลับ ตลอดเวลาของฉันน่ะ ถูกพ่อและแม่คาดหวังในการเล่นฟุตบอลตลอดเวลาเลย เพราะแบบนี้ฉันก็เลยไม่ได้รู้สึกรักฟุตบอลเลยยังไงล่ะ คาราสุที่ได้ฟังเรื่องราวของฮิโอริกลับไม่ได้รู้สึกสนใจเลยแม้แต่น้อย ตัวเขารู้สึกเบื่อขึ้นมา แล้วก็ตอบกลับไปว่า ไอ้ความคาดหวังบ้าๆบอๆของคนอื่นที่มีต่อตัวนายน่ะ ไว้ค่อยพูดถึงมันทีหลังเถอะ ที่นายต้องทำในตอนนี้คือเริ่มจากตัวเองต่างหาก เชื่อในตัวของนายเอง ค้นหาในสิ่งที่ทำให้หัวใจของนายเต้นระรัว แล้วก็เลือดลมสูบฉีด ถ้านายไม่ทำแบบนี้แล้วก็ชีวิตของนายจะต้องวนเป็นวงกลมอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น ฉันไปก่อนล่ะเจ้าโง่ แล้วคาราสุก็หันหลังเดินจากไป ปล่อยให้ฮิโอริได้แต่ยืนงงสับสน ว่าตนเองจะหาความต้องการที่แท้จริงเจอได้อย่างไร ในเมื่อในตอนนี้ตัวเขาไม่ได้อยากเล่นฟุตบอลเลยแม้แต่น้อย หลังจากเหตุการณ์วันนั้นความเบื่อที่มีอยู่ในใจของฮิโอริก็ยังคงไม่จางหายต่อให้ตัวเขาพยายามจะเล่นเกมเพื่อคลายเครียดก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีแต่เพียงความเบื่อที่เพิ่มมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมจนวันหนึ่งที่ได้รับจดหมายจากบลูล็อคให้เข้าร่วมโปรเจกต์พ่อแม่ของฮิโอริดีใจมากที่ลูกชายได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการเพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เส้นทางในวงการฟุตบอลสุกสกาวแต่ในทางตรงกันข้ามฮิโอริกลับไม่ได้รู้สึกดีใจเลยสักนิดฮิโอริคิดเพียงแต่ว่าการได้เข้าร่วมโปรเจกต์บลูล็อคคือการที่ตัวเขาจะได้ไม่ต้องอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความน่าขยะแขยงน่ารังเกียจได้หนีไปจากพ่อและแม่ที่คอยเอาความคาดหวังของตนเองมาแบกไว้กับเขาโดยไม่ได้ถามถึงความต้องการของตัวเขาเองเลยแม้แต่น้อยในตอนนี้แววตาของฮิโอริเต็มไปด้วยความว่างเปล่าแล้วภาพก็ตัดกลับมาณเหตุการณ์ปัจจุบันฮิโอริที่กำลังนั่งพักเหนื่อยจากการฝึกซ้อมที่เข้มข้นอิซางิถือลูกบอลเดินเข้ามาขอให้ฮิโอริช่วยเขาฝึกซ้อมต่ออีกหน่อยฮิโอริที่ได้ยินก็หันขึ้นมามองแล้วก็ตอบกับอิซางิไปว่าได้สิตอนนี้เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแววตาของฮิโอริแตกต่างไปจากอดีตที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าก่อนที่จะมาเข้าโปรเจกต์บลูล็อคและเรื่องราวของตอนที่206ก็จบลงเนื้อหาในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตอนที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับกับอดีตของฮิโอริที่เล่นบอลตามความคาดหวังของพ่อแม่แต่จากที่ดูนะครับผมคิดว่าในตอนนี้ความคิดของฮิโอริที่มีต่อฟุตบอลเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเขาอาจจะรู้สึกสนุกในการเล่นฟุตบอลมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้การที่เข้ามาสู่โปรเจกต์บลูล็อคน่าจะทำให้ฮิโอริได้เห็นเพื่อนๆที่ต่างคนต่างก็ทุ่มเทแลกชีวิตกับกีฬาฟุตบอลสิ่งนี้น่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงภายในใจบางอย่างให้กับเขาเราก็คงมารอดูกันว่าความคิดที่มีต่อฟุตบอลของฮิโอริตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอิซางิจะมีผลต่อความรู้สึกต่อฟุตบอลที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไร ส่วนฉากการเจอกันระหว่างคาราสุและฮิโอริทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าบางทีแล้วอดีตของคาราสุอาจจะคล้ายๆกับฮิโอริก็ได้ที่ตนเองก็เต็มไปด้วยความคาดหวังของคนอื่นแต่ว่าตัวเองนั้นผ่านมาได้มาก่อนพอเห็นฮิโอริที่กำลังสับสนก็เลยบอกกลับไปตามสไตล์คาราสุซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าคาราสุเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเพื่อนๆชอบมากๆพอเห็นแบบนี้แล้วก็อยากที่จะเห็นอดีตของเขาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องราวของบลูล็อคหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปพวกเราก็มาเฝ้ารอติดตามรับชมกันการ์ตูนบลูล็อคเป็นการ์ตูนที่เข้มข้นมากจริงๆแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ